สวัสดีค่ะทุกคน พอดีพี่แกงเห็นตอนนี้กำลังมีกระแสไข่พะโล้นะคะ ก็เลยจัดทำไข่พะโล้มาเลยค่ะ จะสู้หม้อละ สี่หมื่น กว่าของคุณเอได้ไหมเนาะ วันนี้นะคะก็จะมีไข่ไก่ตีนเป็ดนะคะ วัตถุดิบที่พี่แกงใช้ ตีนเป็ดจะใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่นะคะ ทุกคน แล้วแต่บ้านนะคะ บ้านนี้ชอบค่ะ แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ หั่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีใบกะวานนะคะ ทุกคน มีผงอ่าพะโล้ แล้วก็มีผงปรุงพะโล้ ปุ๋ยกั๊กค่ะ อบเชย รากผักชีนะคะ แล้วก็พริกไทย อันจริงๆเขาใช้พริกไทยดำนะคะ พี่แกงใช้พริกไทยขาว แล้วก็กระเทียม น้ำตาลปี๊บค่ะ เอาเนี่ยนะคะ รากผักชีนะคะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็กระเทียมมาโขลกนะคะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ อันนี้คือเครื่องสมุนไพรค่ะ เอาใส่ถุงใบชา พี่แกงจะนำผงปรุงรสพะโล้นะคะ มาหมักหมูแล้วก็ขาเป็ดก่อนนะคะ จะได้เข้ารสค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้ผงพะโล้เครื่อง เป็นผงเครื่องพะโล้นะคะ เพิ่มอ่ากลิ่นค่ะ ให้มันกลิ่นหอมๆค่ะทุกคน ก็จะขยำขยำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะหมักไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ก็จะใส่ขาเป็ดลงไปหมักด้วยนะคะ ประมาณอย่างนี้เลย คลุกเคล้านะคะ นวดนวดให้เข้ากันนะคะ ทุกคน มันจะได้รสชาติอ่าเข้าไปในเนื้อหมูแล้วก็ขาเป็ดของเราค่ะ จากนั้นนะคะ พักไว้แล้วใช่ไหม เรามาผัดสามเกลอของเราเลยค่ะ นำขาเป็ดแล้วก็หมูสามชั้นของเรามาผัดก่อนนะคะ อันนี้เป็นสูตรของพี่แกงนะคะ ทุกคน ใครอาจจะทำไม่ใช่ขั้นตอนแบบนี้นะคะ แต่พี่แกงจะทำขั้นตอนแบบนี้ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวน้ำปลานะคะ แล้วก็ผัดไปก่อนนะคะ ทุกคนให้มันเข้ากันสักพักหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยเติมน้ำเปล่านะคะ ทุกคน ให้ทุ่มๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรเราลงไปนะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะไข่พะโล้พี่แกงจะเอาไข่เนี่ยไปคลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำก่อนนะคะ ทุกคนไข่จะได้สีสวยค่ะ
Nice.
ค่อยเอามาต้มนะคะ ทุกคนจะได้แบบนี้เลย ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ ตุ๋นไฟกลางๆนะคะ ทุกคน ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยค่ะ
A few moments later.
ถ้ามีฟองให้ช้อนฟองออกนะคะ ชิมดูจะได้รสชาติเค็มหวานก็โอเคเลยค่ะ อันนี้พี่แกงจะใส่เกลือนิดนึงเพื่อตัดรสชาติให้มันโดดขึ้นมา จะได้อร่อยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ว้า ว
ตุ๋นไปประมาณ
สวยมาก
พี่แกงใช้เวลาประมาณ
โอเคได้แล้วค่ะ
เกือบชั่วโมงนะคะ แล้วก็มาเทสด้วยการใช้ส้อมจิ้มหมูดูค่ะ
เปื่อยแล้วค่ะทุกคน
ถ้ามันนิ่มๆแล้วก็ปิดได้เลยค่ะ แบบอันนี้ก็คือแล้วแต่บ้านไหนชอบนะคะ ทุกคน ถ้าชอบเปื่อยๆก็จะตุ๋นไว้อีกก็ได้ค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ นี่เลยค่ะ เป็นยังไงคะ ไปทานกันเลยค่ะ รสชาติของแกงจะออกหวานเค็มนะคะทุกคน ทานกับข้าวสวยร้อนๆดูสิ กังฟูยังอยากกินเลย เลียปากดูดิ โอเคค่ะ คลิปหน้ามาเจอกันนะคะ ฝากกดติดตามช่องพี่แกงด้วยนะคะ พี่สอน cantonese แล้วก็ทำอาหารนะคะ บ๊ายบายค่ะ